สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางแต้มกันครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางแต้มล่างของแอดสมหวัง สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ต่อมาก็อีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้คำนวณได้สาม สี่ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง ส่วนสูตรนี้ของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เก้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เก้า ยังอยู่ กันที่สูตรคำนวณแต้มล่างนะครับ ต่อมาอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ได้หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มสองตัวบนนะครับ อาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้าทุกท่าน มาต่อกันที่อีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ได้ศูนย์ สอง สาม ห้า หก เก้านะครับ แต้มสองตัวบน ถัดมาครับแต้มสองตัวบนอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้ได้หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ส่วนสูตรนี้แต้มสองตัวบนได้ศูนย์ สอง ห้า หก แปด เก้าทุกท่าน แนวทางของแอดสมหวัง มาต่อกันที่แนวทางเด่นแต้มล่างของแอดรัฐนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด เก้า ต่อมาก็เด่นแต้มล่างสูตรนี้ของอาจารย์ให้เด่นไปที่แต้มเจ็ดกับแต้มเก้าทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางแต้มล่างของอาจารย์วันชัยสูตรนี้ที่เราตามกันอยู่นะครับ งวดใหม่คำนวณได้หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้งวดก่อนใบฝั่งทางซ้ายเข้าอยู่นะครับ แต้มล่างของอาจารย์มีแต้มห้า สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับคำนวณได้หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับใบนี้จะเป็นแต้มล่างสองสูตรนะครับได้ตัวชนเด่นสามตัวก็คือหนึ่ง หก เจ็ด แนวทางของอาจารย์วันชัย ถัดมาก็แต้มรอสอนอของอาจารย์ งวดใหม่คำนวณได้ห้าศูนย์หนึ่ง สี่สองเจ็ดสาม ห้าศูนย์หนึ่ง สี่สองเจ็ดสาม ต่อมาแต้มรอสอนอสูตรนี้ของอาจารย์ได้หนึ่งสองสี่ เจ็ดศูนย์สามนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางแต้มล่างของแอดเฮงเฮง อาจารย์คำนวณได้ ศูนย์ สาม ห้า หก เจ็ด แปดครับ แต้มดับของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สี่ เก้า ต่อมาก็แต้มสอนอบน แต้มเด่นของอาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด เก้า แต้มดับได้ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ต่อมาก็แต้มรอสอนอ แต้มเด่นของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต้มดับได้หก เจ็ด แปด เก้า ถัดมาจะเป็นแนวทางแต้มล่างของแอดขุนพิพรสูตรนี้คำนวณได้ศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะครับ แต้มล่างสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับ ต่อมาครับแต้มล่างสูตรนี้ ของอาจารย์คำนวณได้แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ถัดมาก็แต้มสองตัวบนสูตรนี้คำนวณได้สี่ หนึ่ง สอง สาม เก้า ห้าครับ ใบนี้แต้มสองตัวบนอีกสูตรนะครับสูตรนี้ได้เลขเด่น ได้แต้มเด่นสี่ตัวก็คือแต้มแปด สาม สี่ ห้าทุกท่าน ถัดมาก็แต้มสามตัวบนแบบห้าตัว คำนวณได้ห้าเก้าศูนย์สองสี่ ต่อมาก็แต้มสามตัวบนอีกสูตรนะครับ สูตรนี้คำนวณได้เก้าสองสี่หนึ่งหกเจ็ด ถัดมาก็แต้มสามตัวอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้คำนวณได้สี่ห้าหนึ่งเก้าศูนย์หกนะครับ แนวทางของแอดขุนพิพร มาต่อกันที่แต้มรวมล่าง ของแอดคม งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับ มีแต้มห้า งวดใหม่ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ต่อมาก็แต้มสองตัวบนงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ไม่มีแต้มเก้านะครับ งวดใหม่ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม แต้มสองตัวบนนะครับ ต่อมาก็แต้มสามตัวสูตรหนึ่ง งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับ มีแต้มสี่ทุกท่าน ส่วนแนวทางงวดใหม่ได้แปดเก้าศูนย์สองสามสี่ ต่อมาก็สูตรสอง สูตรสองของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ มีแต้มสี่ งวดใหม่ได้สองเจ็ดแปดศูนย์ห้าหกทุกท่าน ต่อมาก็แต้มรวมสามตัวบนสูตรสาม สูตรสามของอาจารย์งวดก่อน หลุดไปนะครับ ไม่มีแต้มสี่ทุกท่าน งวดใหม่ได้ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่หกนะครับศูนย์หนึ่งสองสามสี่หก ต่อมาก็เด่นแต้มล่างของแอดกุ้งคำนวณได้หนึ่งแปดสองสี่ศูนย์ ห้าเก้านะครับ หนึ่งแปดสองสี่ศูนย์ห้าเก้าเด่นแต้มล่าง ต่อมาก็แต้มล่างนะครับของ แอดหยกครุฑทุกท่าน แต้มล่างของอาจารย์ได้สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ดับแต้มศูนย์สามห้าหก แต้มเด่นก็คือเจ็ดกับเก้ามาพร้อมกับชุดสองตัว มาต่อกันที่แนวทางแต้มล่างของแอดศักดิ์นะครับคำนวณได้สองหนึ่งหกห้าเก้า ใบนี้แต้มล่างของแอดแสงเดือนนะครับผมได้มาอีกใบหนึ่งทุกท่าน งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างนะครับเป็นลายมือเขียน หนึ่งทับสี่ทับหกแปดครับ ใบนี้ได้หนึ่งสี่หกเก้าทุกท่านดูไปก่อนนะครับอาจารย์ยังไม่ได้ให้ใบที่เราคุ้นเคยมานะครับ ใบนี้ผมได้มาอีกใบหนึ่งก็แบ่งปันคุณผู้ชมนะครับ ต่อมาก็แต้มรวมล่างของ บาย แอท เค สิบสาม แต้มของอาจารย์นะครับได้ตัวชนหนึ่งสองหกเก้านะครับแล้วก็แต้มดับสามห้าเจ็ดแปดเก้าทุกท่าน ต่อมาก็แต้มสอนบนสูตรทำมือของแอดยืนบุญเลิศ งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับคำนวณได้ห้าแปดหนึ่งสี่งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ไม่มีแต้มเก้า ต่อมาครับแต้มสอนบนอีกใบหนึ่งของอาจารย์ครับงวดที่ผ่านมามีแต้มเก้าอยู่ งวดใหม่ได้สามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าทุกท่าน แนวทางของแอดยืนบุญเลิศนะครับ มาต่อกันที่แนวทางแต้มสองตัวบนของแอดนัน งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับแต้มนี้ของอาจารย์สูตรนี้ของอาจารย์ จะเห็นว่ามีแต้มเก้าอยู่ครับ สำหรับงวดใหม่ได้แต้มห้ากับแปดทุกท่าน แนวทางของแอดนัน แต้มสองตัวบนนะครับ ถัดมาก็แต้มรอสอนอของแอดพัชมนครับคำนวณได้ แปดสามห้า ใบนี้แต้มสอนบนคู่คี่ของอาจารย์คนเพชร งวดใหม่ได้เลขคี่ก็จะมีสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง ใบนี้แต้มสองตัวบนนะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสาม ต่อมาก็แต้มรอสนหกตัว งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้สองสี่หกเจ็ดแปดเก้า ใบนี้แต้มล่างของแอดโจอี้งวดใหม่อยู่ฝั่งทางซ้ายได้หนึ่งสองห้าหกเจ็ด ต่อมาก็แต้มสอนอบนคำนวณได้เจ็ดสองหนึ่งหกห้าเก้า ใบนี้แต้มรอสอนองวดใหม่อยู่ฝั่งทางซ้ายคำนวณได้สามสี่หกสองแปดศูนย์ ต่อมาก็แต้ม สองตัวล่างของอาสายลมเหนือคำนวณได้หนึ่งหกเจ็ดสองสี่ห้าเก้า แต้มสิบหน่วยบนของอาจารย์ได้ศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ด แต้มสามตัวบนของอาจารย์ได้หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ต่อมาแต้มล่างของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ดคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดเก้า แต้มสองตัวบนได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แต้มสามตัวบนของอาจารย์ได้ศูนย์สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ